ห้า สิ่งที่บาริสต้าไม่ควรมองข้าม หนึ่ง ใส่ใจเรื่องคุณภาพของเมล็ดกาแฟ เลือกเมล็ดกาแฟที่คั่วใหม่จะให้กลิ่น รส และ body ที่สมดุล การเก็บเมล็ดกาแฟให้เหมาะสม เช่นในถุงวาล์วหรือภาชนะสุญญากาศ จะช่วยรักษาคุณภาพของกาแฟไว้ได้ สอง บดกาแฟทิ้งไว้นานเกินไป การบดกาแฟแล้วสัมผัสอากาศ กาแฟจะสูญเสียกลิ่นหอมและความสดอย่างรวดเร็ว การบดกาแฟแล้วทิ้งไว้นานเกินจะส่งผลต่อรสชาติในแก้วอย่างชัดเจน สาม ไม่เกลี่ยกาแฟก่อน tamp การกระจายตัวของผงกาแฟไม่สม่ำเสมอ อาจทำให้เกิดอาการ channeling ที่ทำให้น้ำไหลเฉพาะบางจุด มีผลต่อแรงดันน้ำ การสกัด และรสชาติ ควรเกลี่ยผงกาแฟให้เรียบก่อนทำการ tamp เสมอ สี่ เวลาสกัดไม่คงที่ เวลาสกัดของเอสเพรสโซ่ควรอยู่ในช่วง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ วินาที โดยขึ้นอยู่กับอัตราส่วน หากเวลาสกัดไม่นิ่ง อาจส่งผลให้รสชาติกาแฟเพี้ยน เช่น เปรี้ยวโดด เกิดจากอาการ under extraction หรือขมไหม้เกิดจากอาการ over extraction ห้า ไม่ทำความสะอาดด้ามชง กากกาแฟเก่า หรือคราบน้ำมันกาแฟที่ค้างอยู่ จะส่งผลให้ช็อตกาแฟถัดไป มีรสขม หรือเหม็นหืน เราจึงควรทำความสะอาดด้ามชงทุกครั้ง หากคุณไม่อยากพลาดเนื้อหาและสาระดีๆแบบนี้ กดติดตามเราไว้ได้เลยที่ Baramio Coffee Explore the Flavor